แลกไปชุดละหนึ่งร้อยนะคะ ใช้ไม่หมดคืนได้นะคะ เพราะว่าอาหารของเราเนี่ยจะมี ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะคะ แล้วก็น้ำดื่มด้วยนะคะ ก็แลกไปใช้ไม่หมดคืนได้นะคะ หรือใช้ไม่หมดเนี่ยก็สามารถซื้อของได้ทั้งร้านนะคะไม่ว่าท่านจะทานกาแฟสดนะคะ
จ้า
ที่เป็นห้องกระจก หรือว่าจะทานน้ำดื่มในตู้แช่ กาแฟ three in one นะคะ ข้างโต๊ะคูปองหรือจะเป็นน้ำลำไยด้านหน้าขวดละสิบบาทเท่านั้นนะคะก็สามารถใช้คูปองได้นะคะ
แซ่บบอ
หรือท่านไหนอยากทานไส้กรอกทอดผลไม้เช้าๆนะคะ ใช้คูปองนะลูกค้านะคะแลกคูปองกันไปได้เลยนะคะ วันนี้ไปเที่ยวไหนกันคะ
อันนี้เพื่อนเนาะ
ทราบข่าวว่าจะไปเที่ยววันนาโฮมสเตย์ใช่ไหมคะวันนาโฮมสเตย์นะคะกับครัวแม่วันนาของฝาก
จ้า ว่าไงเนี่ยเด้อ จ้า
อันนี้ของเราเป็นเครือเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้รู้สึกยินดีมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสรับใช้ทุกท่าน
กินแล้วบอกค่ะ
วันนี้เรามีเสื้อมาจำหน่ายด้วยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้
ซึ่งเสื้อของเราเนี่ยจาก
ซื้อก็ปลอมบ่
จ้าซื้อคูปองเนี่ย
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ชุดนั่นจ้ะ
วันนี้เรามาจำหน่ายเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เมื่อวานนี้ไซส์ขึ้นเพิ่มนะคะอีกเกือบ สองพัน ตัวนะคะไซส์เพิ่มเท่านะคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไซส์ครบทุกไซส์นะคะ เรามาเริ่มต้นที่ลวดลายลวดลายที่หนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหาดเจ้าหลาวจันทบุรีนะคะ ทะเลจันทบุรีนี่ไม่สวยไม่แพ้ที่อื่นนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย เป็นสีส้มกับสีฟ้านะคะ สดใสมาก หน้าใสมากๆเลย ใส่นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปในเดอะแก๊งกันนะคะ ลวดลายต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลวดลายของที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ นั่นคือโฮมสเตย์นะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศจริงแบบนี้เลยนะคะ กินปูปูเดี่ยวชมวิถีชาวบ้าน เราเราไปดูซิว่าเอ๊ะไอชาวบ้านที่เขาอยู่ริมทะเลหรือว่าอยู่กับทะเลกว้างๆเขาใช้ใช้ชีวิตกันแบบไหนนะคะ ท่านจะได้เห็นนะคะ กินปูสดๆนะคะทานอาหารทะเลสดๆต้องที่เลย
เอาก็กินบ่เบิด เบิดมันหลาย
โฮมสเตย์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกไซส์นะ
แซ่บจ้ะ
อร่อยไหมครับ
คะ แล้วลายต่อไป
แซ่บ
อร่อยเป็นไงครับมาถึงแม่วันนา
มาเที่ยวจันทบุรีนะคะต้อง
บรรยากาศดีไหมครับ
อาหารสุดยอดบรรยากาศ
มี เรือ
เหรอครับ
ดีค่ะบรรยากาศดี
จันทบุรีต้องเข้านะคะ
อ๋อ
จ้ะ
อันนี้ลวดลายของเราเนี่ยจะจะมี
แล้วทริปนี้เป็นไงตลอดทางมีความสุขไหมครับ
มีความสุขค่ะ
ลวดลายที่อยู่ในเสื้อเนี่ยทั้งหมด
อ๋อขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
สนุกสนานสนุก
อ๋อดีมากครับ
ท่องเที่ยวนะคะ
งั้นอนาคตต่อไปเราก็ต้องร่วมกันอีกนะครับ
เดี๋ยวซื้อไปลองไปนับซิว่าเอ๊ะมีที่ไหนบ้างนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะลูกค้าจะมี
พระเอก นี่นี่บอเล่วตะ
ก็จะมีโบสถ์คริสต์นะคะ มีโบสถ์คริสต์มีโบสถ์สีน้ำเงินปลาโลมาน้ำตกพลิ้วนะคะเขาพระบาทภูวังจันทบูรณ์โอ้โหเยอะมากลูกค้านะคะ
ลีลาวดีเลวตะ
เราดูในเสื้อที่เสื้อของเรานะคะ
ล่ำมวนพูดกันกับล่ำมวนเนาะ
ลวดลายต่อไปเนี่ยจะเป็นลวดลายของเกาะช้างสีเขียวกับสีฟ้าเข้ากันมากๆนะคะ
นี่ นางเอกหมอลำเก่าพี่น้อง เป็นนางเอกหมอลำเก่าบ่
สีเขียวกับสีฟ้าค่ะ ทำไมเราจะต้องขายเสื้อจันทบุรีเพราะว่าเสื้อจันทบุรีนี่อยู่สนามเราใช่ไหมคะใช่นะคะเพราะว่าหลายๆคณะเนี่ยไม่ว่าจะมาเที่เหนือกับค่าโดยสารนะคะเวลา
ล่ำตลอด ล่ำมวนมวน ตะกี้มีแต่ยิ้ม
บ่
ที่มาแวะพักร้านแม่วรรณา
อายไปน้ำมู
เพิ่นผู้งามเนาะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเห็นยามใดอ่อนซ้อน
นะคะ
ตะกี้งาม
ผู้งาม
มาแวะทานข้าวที่นี่นะคะเราจะมีเสื้อสินค้าจำหน่าย
แต่เพิ่นเป็นนักเรียนเป็นตางามเป็นตาหัก
อืมเป็นตาหัก
หรือจะเป็นเครื่องในอื่นๆนะคะ
จ้ะ
ก็มีนะคะลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะ
เอาซิมต่อพี่น้อง แซ่บกินจนเบิดเลย
ท่านไหนอยากทานน้ำลำไย
ยางเร็วๆคือเก่า
นะคะน้ำ
อันนี้ต้มเลือดหมู
แล้ว
ของเราก็
เออ
มี
ไปเลยที่ออกสี่ศูนย์หกศูนย์
อย่านะ
แต่ว่าแซ่บส่วนโรบินสันร้อยเอ็ดเราบ่ได้นะ
จ้ะ
โรบินสันร้อยเอ็ดร้านลาบแซ่บแซ่บ
เนาะ ร้านใด
โรบินสัน
อยู่ในศูนย์อาหารบ่
อ่าเรียนเชิญนะคะสำหรับคณะที่เดินทางเข้ามาใหม่ต้องการทานอาหารเดี๋ยวแลกคูปองก่อนนะคะลูกค้า นะคะแลกคูปองกันก่อนนะคะแลกไปชุดละหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยได้เลยนะลูกค้าเดี๋ยวแลกกันได้ ใช้ไม่หมดใช้ได้ทั้งร้านนะคะใช้ได้ทั้งร้านค่ะ รองเท้าหน้าบ้านนะลูกค้าไปเที่ยวทะเลนะคะไปเที่ยวโฮมสเตย์นี่ต้อง
เป็นไดร้อยเดียวใส่บ่เบิดเลยพี่น้อง
ท่านไหนที่มีแต่รองเท้าผ้าใบมาไม่ได้เอารองเท้านางนอนหรือว่ารองเท้าแตะมา
แลกคูปองมาร้อยหนึ่ง อ่ามากินแค่
เดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าได้เลย
ต้มเลือดหมูกับข้าวเปล่า
ลดให้กับ ทุกท่าน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะปกติไม่ได้ลดนะลูกค้า
เบิดไปเจ็ดสิบบาท อาหาร
เราจะลดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะรองเท้าเราลดสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ พอกินเนาะ
นะคะ
ขายแพง
พี่กดนะ
อาหารเช้ามื้อนี้เบิดไป
ค่ะ รองเท้าเราลดสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าดูก่อนได้เลยลองสวมใส่ได้
เจ็ดสิบบาทพี่น้อง อ่าต้มเลือดหมู
ราคาตามป้ายลดไปสิบเปอร์เซ็นต์
กับข้าวเปล่าชุดหนึ่งเจ็ดสิบบาท
นะคะ
ส่วนน้ำฟรีนะคะ
อ่าลดลงไปสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้คู่ไหนเดี๋ยวสอบถามพนักงานของเราได้นะคะ
น้ำฟรีพี่น้อง อ่าคูปองที่เหลือเฮาก็เอาไปแลกเป็นเงินคืนได้จ้ะ
สอบถามพนักงานของเราก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ไปแต่ก็เอาตัวดำนี่ว่ามันใส่เป็นของเขาเนี่ยก็เลยเอาตัวดำมา ตัวพวกสีฟ้าสีชมพู
ผ้าใบ ไม่เฮานี่มันก็ต้องไปออกกำลังกายเฮาบ่มีเวลาได้ไปออกกำลังกายเฮาก็บ่ได้ใช้แต่ว่ามันถามว่ามันดีไหมไม่ดีหรอก
เหรอ
ใส่
กินข้าวแล้วก็กินยา ค่ะ
กินยาแล้วเด้เบาหวานความดันไขมันดี
เป็นเบาหวานอยู่บ่
สิบสามปีแล้ว
ปาโทษกินยา
เนี่ยได้ขีดพร้อมนะคะ
เบาหวานจังได๋สุขภาพเบิ่งเนี่ย สดชื่นเนาะผิวพรรณผุดผ่องดีเด้
ขีด ขีดประมาณละสี่ปีแล้ว
ปาโท
สิบสองสิบสองคนได้ขีด
สั่งว่า อืม แต่เก่าคันฉีดเบาหวานแล้วเป็นผิวคล้ำๆอันนี้ผิวดีเนาะ
ก่อนอาหารแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอามา เอาแต่เอาแต่ยากินมา
เอาแม่นคุณตามานำเฮาบ่ผู้นั้นคุณคุณตาพอการที่ลาบ่
แม่นแม่นค่ะ
ป๊าดแข็งแรงคักเนาะอ่อนซ้อนเนาะ
แปดสิบกว่าปีเนาะจั่งใดเราสิอยู่ได้ส่ำเพิ่น
อืม เข้าแถวเอาหยังเนาะ ครูเอกครูนี่
เพิ่นสิเอาร้านนี้ซั้นแหล้วเพิ่นสิเอาข้าวข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
อืม โอ้ ร้านนี้คนสนใจหลายเนาะ
มันเป็นข้าวไง
ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ แต่นี่ข้าวคือกันนี่ นี่ ต้มเลือดหมูข้าวสวย
หมูเฮาเมื่อกุยจับ
สิไปกินหยังมันป้อม อันนี้มันแถวยาวเนาะ เจ้าอยากเข่าบ่ป้อม อันนี้ก็ข้าวเหมือนกันเนี่ยนี่ ต้มเลือดหมูก็ข้าว ข้าวสวยจ้านี่ นี่ไง อ่าเลือกได้เลย เยอะแยะเลย กินบ่เบิดก็สิไปแลก ไปแลกเงินคืนพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเช้าของ อาการมาทั่วมื้อแรกเด้อพี่น้อง ก็สิประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจังตามกันไปเบิง อ่า หลังจากกินข้าวแล้วก็สิเดินทางไปจังหวัดตราดพี่น้อง จังหวัดตราด นะคะ เดี๋ยวจังไปเบิงนำกันเด้อพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆ สองสามมื้อไปนี่ก็สิเป็น อ่า ทริปท่องเที่ยวเด้อค่ะ ท่องเที่ยวทางภาคตะวันออก จังหวัดตราด จังหวัดจันทร์จ้ะ อ่า ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปแล้วค่ะ
มันเป็นหนึ่งรางวัลที่หนึ่งของ
บ่เปีย